คุณสว่างแสงขวัญดาว น้องกล่าวนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ ลูกขอกราบเรียนถามพ่อครูว่า ในส่วนปฏิสมบาทตอนท้ายที่ว่า โสกะปริเทวทุกขโทมนัส อุปายาสะ แตกต่างกันอย่างไรคะ น้องกราบนมัสการพ่อครูด้วยเสียงกล้าวค่ะ ถามประเด็นที่ถามก็คือถามไอ้ตัวท้ายกลุ่มสุดท้ายตั้งแต่คำว่าโสกะ ปริเทวะที่นอก11ข้อแล้ว นะคำว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะนี่นอก11ข้อไป เลยคำว่าชาติไปแล้ว นะ ก็คงหมายความก็คงอยากให้อธิบายคำว่าโสกะ เทปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร นะเอาก็ฟังอันนี้กันได้ นะ ก่อนที่จะอธิบายอันนี้ก็คือว่าถ้าเผื่อว่าปฏิบัติไม่บรรลุ นะไม่บรรลุธรรมไม่เป็นวิชา เมื่อไม่เป็นวิชาดับชาติไม่ได้ตัวสุดท้ายของปฏิสมุปบาทเนี่ย ดับชาติไม่ได้ ก็ย่อมเกิดและก็มีโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ อยู่ตลอดไป สรุปก็คือทุกข์ ทั้งโสกะหรือโศกเศร้า ปริเทวนาการปริเทวะ คือความพิรีพิไร นอเนื่องต่ออยู่ไม่รู้จะขาดไม่รู้จะหาย ก็ยังมีทุกขะ สรุปลงไปที่ หนักหนาสาหัสก็คือทุกข์ โทมนัสก็เบากว่าทุกข์ อุปายาสะก็คือเศษเสี้ยวทุกข์ เหลือเล็กเหลือน้อยเหลืออะไรต่ออะไรที่มันยังไม่มีจบสิ้น นะ นั่นคือโศกะแตกต่างกันตามที่อธิบายไปบ้างแล้วแตกต่างกันอย่างนี้นะ สรุปอีกทีนึงก็คือมวลโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะนั้น สรุปแล้วคือทุกข์ที่ยังไม่จบจบไม่ได้เพราะ ดับความเป็นชาติ ไม่ได้ นะดับความเกิด ทีนี้ดับความเกิดเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ต้องไปดับความเกิดทั้งหมด สภาวะการเกิดมันจะมีสอง ดับ เหตุ นะ มันก็จบ ทีนี้คนที่ไม่รู้จักความจริงในคำว่าเหตุมันจะมีอีกคำนึงคือผล ไปเมามัวงมงายจะดับแต่ผล ไม่ดับเหตุกัน เช่นเขาดับทุกข์ ชาวพวกหลับตา ปฏิบัติหรือพวกมิจฉาทิฏฐิไปมัวแต่จะดับทุกข์ และก็ไม่เข้าใจว่า ทุกข์มาจากเหตุ เหตุที่หนึ่งเหตุที่สองเหตุที่สามเหตุที่สี่เป็นลำดับด้วยนะ ไม่รู้ ไปละจะดับเอาตัวปลายตัวผล คือทุกข์ ไม่ใช่ไปดับเหตุไปดับเอาตัวผล คือจะต้องดับทุกข์ว่าเข้าใจว่าทุกข์นี่แหละมันเป็นตัวการทุกข์เนี่ยเป็นผล ก็เลยเผินไปดับเอาตัวทุกข์ เมื่อวิธีการก็เลยไปคิดหาในวิธีที่จะไปดับ ผลหรือดับทุกข์ ดับตัวทุกข์นั่นแหละ มันเวทนานะมันเป็นสภาพแท้เป็นสัจจะของความรู้สึกของอารมณ์ มันทุกข์สุขมันอยู่ที่เวทนา นะ แต่เขาเข้าใจจิตเจตสิกต่างๆแบ่งเวทนาออกจากจิต แบ่งเวทนาออกจากจิตมาเรียนรู้เป็นสองไม่ได้ เป็นเจตสิกต่างๆออกไม่ได้ที่แบ่งจิตเจตสิกออกเป็นสองก็คือ การ ของพระเจ้าเนี่ยจะต้องเรียนรู้สภาวะสองเสมอ มันแยกออกมา ถ้าดับสองโดยดับเหตุ เหตุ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  จนหมดเหตุถึงสุดท้ายถึงมูลกา ถึงรากมันหมดสุดเลย นะดับเหตุจนสุด รากมันเลย นะ มันจะ หมด เพราะฉะนั้น ธรรมะของพระเจ้าจึงลึกซึ้งไปถึงที่สุดถึง มูลสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงมูลสูตร10นั่นแหละถ้าเข้าใจองค์ประกอบถึงราก10ตัวนี้ ตั้งแต่ฉันทะเป็นมูลประกาฉันทะเป็นรากทั้งหมด ตัวต้น เสร็จแล้วมีมนสิการมีการมาทำใจในใจ นะ เป็นแดนเกิดเป็นสัมภวะหรือเป็นปภวะ เป็น เราต้องทำใจในใจนี้ให้เกิด ใช้ศัพท์ว่าสัมภวะแปลว่าแดนเกิด ตรงที่มันพาเกิด จุดที่ ภพชาติที่เกิด ภวะสัมภวะคือภพชาติที่เกิด ต้องทำใจในใจถึงจะเกิดตรงนี้เกิดคืออะไรอีกแหละ คือตาย คือทำให้กิเลสตายแล้วจิตจะเกิดใหม่ ทำใจคือทำใจให้ใหม่เป็นใหม่ใจใหม่ ใจเก่าคือมันกิเลสผสมทำกิเลสให้ตาย จิตก็จะเกิดใหม่ สัมภวะ เพราะงั้นถ้าทำไม่ถูกต้อง มันก็ไม่สำเร็จ ถ้าทำถูกต้องมันจะสำเร็จไปพระพุทธเจ้าก็แจกละเอียดต่อไปอีก มนสิการเป็นสัมภวะ ผัสสะเป็นเหตุเกิด ผัสสะเป็นสมุทัย สมุทัยตัวนี้ไม่ใช่สมุทัยของอริยสัจสี่ สมุทัยตัวนี้เป็นสมุทัยตัวภาคปฏิบัติ มีผัสสะ เมื่อปฏิบัติต้องมีผัสสะจริงๆ จึงจะเกิดเวทนา เพราะฉะนั้นผัสสะจึงเป็นเหตุเกิดที่จะปฏิบัติถูกต้อง ถ้าไม่มีผัสสะ เป็นเหตุพาเกิดเกิดอะไรเกิดเวทนา เพราะฉะนั้นตัวต่อมาจึงมีผัสสะเป็นเหตุเกิด มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง เพราะงั้นจัดการอยู่ที่เวทนาเนี่ยสโมสรณา แปลว่าที่ประชุมลง ก็คือจัดการกับเวทนาทั้งหมดนี้ให้สำเร็จลง ให้มันรวมลงได้ ให้มันสรุปลงได้ หรือให้มันจบลงได้ที่เวทนา รวมลงได้สรุปลงได้จบลงได้ จบลงได้เป็นหนึ่งเป็นต้น จากสองเป็นหนึ่ง เวทนาสองทำให้เป็นเวทนาหนึ่งได้ อาศัยเวทนาหนึ่ง แล้วก็ยังสามารถทำให้เวทนาหนึ่งเป็นเวทนาศูนย์ได้อีก เช่นนี้เป็นต้น นี่คือ ทำลงไปให้มันหมดจบได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำ เวทนา สรุปลง ชุมลงสรุปลงจบลงสำเร็จได้ ก็เป็นจิตสะอาด จิตสะอาดจิตบริสุทธิ์ สะอาดจากกิเลส เมื่อสะอาดจากกิเลสแล้วก็ตกผลึก จากเวทนาลงมาเป็นสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของจิต เพราะฉะนั้นความตั้งมั่นของจิตของพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ไปสะกดจิตเอาแล้วก็จิตกิเลสก็ยังเคลอะอยู่เลย แล้วก็สะกดจิตให้หยุดนิ่งแข็ง และเรียกว่าสมาธิ นั่นของเดรัจฉี ของพุทธเจ้าท่านล้างกิเลสหมดอย่างที่อธิบายมาถึงถอน เวทนานี้จนเป็นเวทนาบริสุทธิ์ปริสุทธาประยุทธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา เป็น องค์ธรรมห้าของ เนกขมสิตะ อุเบกขาเวทนา นะทำให้มันจบถึงขั้นอุเบกขาและสั่งสมลงเป็นจิตบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์สั่งสมลงตกผลึกเป็นอเนญชาเนชาเนชาเนชา หรือ จิตที่บริสุทธิ์อย่างนี้คือ จิตที่เรียกโดยศัพท์อีกตัวหนึ่งว่าสมาหิตะ หรือสมาหิโต เป็นสมาธิของพุทธเป็นตัว เกือบสุดท้ายของเจโตปริยาน16สมาธิหรือสมาหิโตอะสมาหิโตและก็วิมุตติอวิมุตติ ตบท้ายอีกทีหนึ่งเลยญาณทัศนวิเศษวิมุตตินี่คือรู้ด้วยญาณ ส่วนสมาธินั้นคือเจโตคือจิตมันบริสุทธิ์สะอาด แล้วก็ตรวจสอบโดยวิมุตติโดยญาณวิมุตติว่ามันหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นจริง นะก็ใช้ศัพท์ภาษาไทยนะ สภาวะก็คือวิมุตติญาณทัศนะก็ไม่ใช่ภาษาไทยภาษาบาลีจริงๆก็คือวิมุตติญาณทัศนะตรวจสอบอีกให้เห็นจริงเห็นจังด้วยปัญญา นะ เมื่อสามารถ ทำให้จิตเป็นสมาธินี่อธิบายมาถึงสมาธิ หรือสมาหิโต จิตที่ตั้งมั่นแบบของพระพุทธเจ้าเพราะหมดกิเลส และก็ ตกผลึกตกผลึกตกผลึกผนึกกันแน่นเป็นอเนญชา นะอเนญชายิ่งขึ้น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 ยิ่งไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลง นะไม่หวั่นไหวยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นอเนญชาอเนญชา
ยิ่ง
จิตนี่แหละเป็นประมุข จึงเรียกว่าสมาธิเป็นประมุข เป็นหัวหน้าใหญ่ ของจิตได้เลย ว่าจิตเป็นประมุขนี้ คือจิตที่เป็นแก่นแกน เป็นสาระแท้ของศาสนาพระพุทธเจ้า มีสตินะเป็นใหญ่มีปัญญาเป็นยิ่งท่านแปลเป็นไทยกันว่านะเอาตามสำนวนที่ท่านแปลไป อยู่ในพระไตรปิฎกมา ซึ่งก็ สติเป็นอธิปไตย นะมีปัญญาเป็นอนุตตระถ้าบาลีก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าแปลเป็นไทยว่า เป็น ยิ่ง ทีนี้ขยายความ มีสติเป็นอธิปไตยคืออำนาจ นะมีปัญญาเป็นอุตระคืออยู่เหนือ อุตระคืออยู่เหนือ นะ พลังอำนาจไม่ใช่อำนาจบาตรใหญ่ สตินี่เป็นตัวตื่น สติเป็นตัวตื่นเต็ม ตื่นทางกายวาจาใจ ตื่นรอบถ้วน ไม่ใช่ไปตื่นอยู่แต่ข้างในจิตในจิตในภวังค์ ตื่นทั้งนอกทั้งในพร้อมหมด ร้อยสติมาจากรากศัพท์สตะคือร้อย ตื่นเต็ม นะ ตื่นเพราะเป็นจิตที่ยิ่งเป็นตัวธาตุรู้ เป็นจิตที่เป็นตัวธาตุรู้ที่รู้ยิ่งใส ยิ่งสะอาดยิ่งสว่าง ยิ่ง รู้รอบรู้เร็ว รู้ครบรู้บริบูรณ์ นะ รู้ได้อย่างสดชื่นเบิกบานด้วย นะ และจิตเช่นนี้แหละ มีลักษณะอยู่เหนือโลกี อยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลกีขึ้นไปเรื่อยๆโลกหยาบโลกกลางโลกละเอียดโลก ที่ มนุษย์หรือคนทั้งหลายแหละเขายังติดยังยึดยังไงอยู่ก็หลุดพ้นไปได้ละเอียด นะแต่กามภพรูปภพอรูปภพอะไรนี้เป็นต้น นะ ก็บริบูรณ์สะอาดบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆจึงเรียกว่าอยู่เหนือนี่ไม่ได้ไปเบ่งไปข่ม อุตระมีปัญญา ปัญญาเป็น อุตระ นะ ไม่ได้ไปเบ่งไปข่ม แต่มีน้ำใจเกื้อกูลเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ ใช้สำนวนใช้ภาษาว่าอยู่เหนือคืออยู่เหนือ เป็นผู้ที่คุ้มครองดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อ ไม่ใช่อยู่เหนืออย่าไปเบ่งไปข่มไปชิงอำนาจไปไม่มี นะเพราะคุณสมบัติหรือคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ ของความอยู่เหนือเนี่ยมันจึงเป็นคุณลักษณะที่สุดวิเศษ นะ มีปัญญา เป็นอุตระ มีวิมุตติเป็นแก่น วิมุตติเป็นแก่น แก่นคือสาระแท้ๆของเนื้อแท้ของศาสนาพุทธ จะเรียกว่าแก่นแต่ไทยว่าแก่น บาลีว่าสาระ พระผู้ที่ได้อันนี้แล้วได้แก่นของศาสนาพระพุทธเจ้า แก่นคือวิมุตติเนี่ย ได้แล้ว คนนี้ก็เป็นอมตะบุคคล คือเป็นผู้ที่จะทำเกิดทำตายของตัวเองก็ได้จะเกิดจะตายเองได้ นะและตายได้เกิดได้เกิดตายเองเนี่ย จะเกิดจะตายแบบเกิดแล้วก็ เกิดอีกอยู่ยังไม่ยอมตายไปทีเดียว หรือจะตาย ไม่เกิดเลย ตายไม่เกิดเลยหมายความว่า ตายยังแยกธาตุจิตวิญญาณเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย แยกธาตุจิต เป็นดินน้ำไฟลมไป เรียบร้อยจบอวสานเลย จิตวิญญาณหายไปจากกาละ หายไปจากความเป็นกาละ กาละก็คือ ไอ้ที่มันจะมีการเคลื่อนที่อยู่ในมหาจักรวาลนี้ อยู่ในดวงดาวทั้งหลายแหล่นี้มีอะไรอยู่ในอวกาศนี้เคลื่อนอยู่เนี่ย หายไปจากอันนี้เลย จิตวิญญาณนี่แหละหรืออัตภาพของ ผู้นี้ผู้หายตัวไปเนี่ย ตัวเองก็สลายตัวเองเป็นดินน้ำไฟลม จิตวิญญาณนี่ก็สิ้นสุด ถ้าจบอันนี้แล้วจะฟื้นอีกฟื้นไม่ได้แล้วจะฟื้นกลับมาอีกไม่ได้ อันนี้เป็นจบสุดแห่งที่สุด ของศาสนาพุทธจึงเรียกว่าปรินิพพานเป็นปริโยสาร จึงเรียกว่าปรินิพพานตายอย่างรอบถ้วน เป็นอวสาน อวสานคือจบจริงๆเลย นะ นี่คือราก หรือมูลกาสิบ มูลสูตร10นะของพระพุทธเจ้าอยู่ในเล่ม24ข้อ58นะ อาตมา เห็นว่าโอ้โห อันนี้เป็นหลักฐาน หลักฐานของ ความรู้พระพุทธเจ้า ไม่มีสุดยอดอะไรที่จะสุดยอดกว่านี้อีกแล้ว นะ เรียกว่าพูดกันถึงรากเลย พูดกันถึงรูทแห่งรูทเลย